สวัสดีครับสำหรับรายการ Madu Tarot ในวันนี้เราจะมาทายดวงของท่านที่เกิดวันต่างๆระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 สิงหาคมมาดูกันนะครับว่าดวงต่างๆจะเป็นอย่างไร สำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร เราจับไพ่4ใบนะครับใบที่1เนี่ยเป็นไพ่8ถ้วย ใบที่2เป็นราชาดาบ ใบที่3เป็น7ไม้นะครับแล้วก็ใบที่4เนี่ยเป็นราชินีดาบโอ้สำหรับคนวันอังคารรอบนี้เราได้ไพ่ดาบ ราชาราชินีทั้งคู่เลยนะครับ เรามาดูเรื่อง การงานก่อนแล้วกันนะครับในเรื่องของการทำงานหรือการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆเนี่ยสถานการณ์ไพ่8ถ้วยเนี่ยตัวท่านเองเนี่ย จะมีสถานการณ์ที่ว่าต้องเดินทางนะครับต้องเดินทางหรือต้องแยกย้ายหรืออาจจะได้เปลี่ยนสถานที่ทำงานนะ เปลี่ยนสถานที่ทำงานหรือว่า ไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นอาจจะเป็นคืออาจจะไม่ถึงขั้นที่เรียกว่า เปลี่ยนงานหรือย้ายงานทันทีนะครับเพียงแต่ว่าสถานการณ์นี้ตัวเราอาจจะได้ออกพื้นที่ทำงาน ที่ต่างไปจากสภาวะปกตินะครับอาจจะมีงานเสริมเข้ามานะครับในเรื่องของ งานตรงนี้ ตัวเราจะต้องไปเจอหรือสานสัมพันธ์หรือเกี่ยวข้องกับ คนที่มีอำนาจสูงกว่านะครับมีความเก่งอะไรนะเป็นคนเก่งเป็นคนมีระเบียบวินัยสูงมากหรือจะเจอสถานการณ์ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ งานสายปราบปรามครับเช่นงานเกี่ยวกับตำรวจทหารนะครับหรืองานที่แบบเกี่ยวข้องกับงานภาคสนามเป็นงานที่เราต้องลงมือปฏิบัติมากกว่านั่งในออฟฟิศหรือออกไป สนุกสนานเฮฮานะอันนี้ค่อนข้างจะมีงานที่ซีเรียสเลยนะครับมีความท้าทายใหม่ๆเกิดขึ้นมีเรื่องต่างๆที่จะให้เราเรียนรู้ใหม่ๆนะครับ สถานการณ์ต่อมานะครับในเรื่องของการทำงานนี้หลายท่านเนี่ยมีโอกาส ที่จะ ต้องแข่งขันนะครับถ้าเป็นทำงานเกี่ยวกับการค้าขายเนี่ยอาจจะมีศึกเกี่ยวกับการ ประกวดราคานะครับหรือเหมือนกับว่าเราต้องเอาสินค้าเราเนี่ยไปนำเสนอขายหรือทำธุรกิจต่างๆจะมีคู่แข่งให้เปรียบเทียบนะครับแต่สถานการณ์ของเจ็ดไม้ตรงนี้สะท้อนว่าตัวเราเองเนี่ยถ้าเราเตรียมตัวมาดีๆนะครับใช้ประสบการณ์ใช้ความรู้ทักษะที่ต้องบ่มเพาะมาแล้วก็ เพิ่มพูนทักษะมาเนี่ยเราจะสู้เขาได้การแข่งขันโอกาสต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการสอบเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับแต่การประสบความสำเร็จนี้จะต้องเพียรพยายามอย่างหนักเลยนะครับโดยเฉพาะ ใบแรกเนี่ยมันเป็น8ถ้วยถ้าการสอบตรงนี้เนี่ย ทำให้เราต้องเปลี่ยนอ่ะ คือคำว่าเปลี่ยนก็คือเราอาจจะไม่อยู่ที่เดิมไม่อยู่ตำแหน่งเดิมไม่อยู่ที่ทำงานเดิมมีโอกาสสูงมากเลยสำหรับไพ่ชุดนี้นะครับโดยสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการงานการเรียนตรงนี้ คนที่จะให้ความช่วยเหลือเราได้นะครับก็จะมี ดูจากไพ่นะครับจะเป็นเพศหญิงนะเป็นเพศหญิงที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็เป็นคนที่มีระเบียบวินัยสูงนะครับเราเจอทั้งคิงและควีนเลยอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของเราก็ได้หรือจะเป็นผู้ใหญ่ที่เรานับถือก็ได้นะครับโดยเฉพาะ ทางฝั่งใบสุดท้ายเนี่ยจะเป็นคนที่ ไม่ดุเดือดเหมือน ใบที่2นะแต่ว่าคนนี้เนี่ยก็ถือว่าจะเป็นคนที่มีความเข้มงวดพอสมควรนะครับถ้าเราต้องการสนับสนุนอะไรเนี่ยต้องทำอะไรที่มันถูกต้องตามกรอบตามระเบียบตามแนวทางนะครับแล้วก็ อย่าไปปรึกษาโดยไม่มีความรู้อะฮะอย่างน้อยต้องมีองค์ความรู้มา ปรึกษานะครับมีสิ่งที่เขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับนะในเรื่องของการงานนะครับในเรื่องของการเรียนในเรื่องของการศึกษาเนี่ยสถานการณ์ที่เราจะได้ ไปแข่งขันนะครับไป ประกวดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแม้ว่าจะเจออุปสรรคหน่อยแต่ว่าโอกาสจะประสบความสำเร็จเนี่ยมีเยอะนะครับต้องลุยหน่อยนะงานนี้ต้องลุยหน่อยนะครับคือมันจะมีสถานการณ์ที่แบบพลิกให้เราไปในทางที่ดีขึ้นนะแต่มันจะต้อง ฟันฝ่าอุปสรรคในเรื่องของคนด้วยนะครับเรื่องของคู่แข่งด้วยแล้วก็ สถานการณ์ที่ว่า จะปรึกษาอะไรใครเนี่ยเราก็ต้องมีความรู้ ไม่ใช่ว่าไปปรึกษาแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะ การงานเหล่านี้ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับ เรามาดูเรื่องของ การเงินบ้างนะครับการเงินตรงนี้เนี่ยสถานการณ์เรียกได้ว่าการเงินในช่วงระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 สิงหาคมนี้เนี่ยการเงิน ไปได้เรื่อยๆนะครับไม่หวือหวาไม่มีโชค นะจากไพ่อันนี้ก็เรียนตามตรงเลยว่าไม่มีโชคแบบฟุกๆเข้ามาจะต้องทำงานเหนื่อยหนักแล้วก็ผลตอบแทนเนี่ย อยากจะบอกว่าให้มันอาจจะเหนื่อยกว่าเงินที่ได้รับครับใช้คำนี้แล้วกันนะครับแต่ว่าความเหนื่อยตรงนี้เราจะได้พัฒนาตัวเราเองให้มีความสามารถให้มีทักษะมากขึ้นนะครับ การเงินยังไม่โดดเด่นมากเลยนะครับแล้วก็ ถ้าต้องการความช่วยเหลือหรือสนับสนุนเนี่ย ผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่เป็นคุณพ่อคุณแม่หรือเป็นญาติผู้ใหญ่ที่เรานับถือนะครับ เขาจะให้การสนับสนุนเรื่องเงินทองนะครับเงินทองไม่ใช่เงินทองนะฮะเงินต่างๆที่จะได้รับมาก็มีโอกาสได้รับการสนับสนุนแต่อย่างที่บอกนะครับด้วยลักษณะตัวไพ่เนี่ยเป็นราชากับราชินีดาบเนี่ยอย่าพูดโกหกนะถ้าจะขอความช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยพูดไปตามตรงพูดด้วยเหตุผลนะครับถ้าเรา ไม่มีเหตุผลเพียงพอเนี่ยเขาก็จะไม่สนับสนุนเรื่องเงินเรื่องทองเรานะครับ เอาละครับเดี๋ยวขอไหนๆก็พูดเรื่องเงินเรื่องทองแล้วขอจับไพ่เกี่ยวกับ การจะเสริมดวงเรื่องของโชคลาภต่างๆหน่อยนะครับ ไพ่เสริมดวงนะครับใบที่1เป็นพระจันทร์เสี้ยวนะครับเป็นสัญญาณที่เกี่ยวกับโชคลาภนะครับเดี๋ยวเรามาดูอธิบายกันครั้งเดียวเลยนะครับใบที่2นะครับเป็นโคมแดงนะครับ แล้วก็ใบที่3นะครับเป็นคางคกคาบเหรียญนะครับคางคก น่าจะภาษาจีนน่าใช้ว่าจิ้นฉานนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับเนาะเรามาดูกันนะครับการเสริมดวงของคนวันอังคารนะครับสถานะการเราเริ่มจากการแต่งกายก่อนเลยนะครับก็ เชื่อไม่เชื่อก็รับฟังไว้ก่อนนะครับผมการแต่งกายนะครับเราควรจะมีเครื่องประดับนะครับที่เป็นลักษณะของเครื่องหมายจันเสี้ยวนะครับอาจจะเป็น ที่คาดศีรษะสำหรับผู้หญิงนะครับหรือว่าเครื่องประดับที่เป็นจี้หรือตุ้มหูที่มีรูปลักษณะเป็นจันเสี้ยวนะครับหรือแม้กระทั่งหัวเข็มขัดอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ สัญลักษณ์เกี่ยวกับโคมแดงเนี่ยสะท้อนถึงความสว่างไสวนะครับฉะนั้นเนี่ยอาจจะใช้เครื่องประดับเครื่องแต่งกายหรือแม้กระทั่งนาฬิกานะครับสำหรับผู้ชายอาจจะนึกไม่ออกนะว่าจะแต่งไงนะครับก็ใช้นาฬิกาก็ได้นะครับที่มันเป็น โทนสี โทนร้อนหรือสีโทนสว่างนะครับเช่นสีแดงก็ได้นะครับสีส้มก็ได้นะครับแล้วก็ เกี่ยวกับ เครื่องประดับที่มันเป็นการ สะท้อนแสงนะครับเช่นเกี่ยวกับ พวกทองคำก็ได้นะครับจะเป็นแหวนก็ได้นะครับผู้ชายอาจจะบอกว่าเอ๊ะแต่งยากแต่งตัวยากแต่งอะไรยากนะครับก็สามารถใช้ได้นะฮะนาฬิกาได้สร้อยคอก็ได้นะครับ จิ้นฉานนะครับหรือคางคกหรือกบคาบเหรียญตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของการ จัดการเรื่องเงินทองนะครับโชคลาภเกี่ยวกับทรัพย์สินต่างๆนะครับก็ตรงตัวเลยนะฮะใครที่มีความเชื่อเรื่องนี้เนี่ยควรจะมี คางคก คาบเหรียญตรงนี้ประดับไว้ตรงที่นั่งหรือที่พักนะครับถ้าใครไม่สะดวกนะครับสามารถที่จะใช้เครื่องประดับอื่นๆก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นรูปคางคกเสมอไปนะครับอาจจะเป็นหยกเขียวก็ได้นะครับหยกเขียวก็ได้เอามาวางประดับไว้ตรงที่ทำงานก็ได้นะครับ เรื่องของการเสริมดวงนะครับสำหรับคนวันอังคารนะเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรามาต่อเรื่องของความรักความสัมพันธ์ต่อนะฮะ เรื่องของความรักและความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ มันมีสถานการณ์นะในช่วง 16 ถึง 31 สิงหาคมเนี่ยมีสถานการณ์ที่เราจะต้องแยกจากหรือว่าห่างเหินกันกับคนรักคนที่เราคุ้นเคยนะครับซึ่งการแยกจากหรือห่างเหินตรงนี้มันเป็นไปด้วยความจำเป็นจริงๆนะครับด้วยภาระหน้าที่การงานด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับแต่คนที่ กำลังดูใจกันอยู่หรือว่าคบหากันมาระยะหนึ่งแล้วตรงนี้ต้อง ระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของความเอาแต่ใจตนเองนะครับความเอาแต่ใจตนเองความที่จะ เหมือนกับว่าอยากจะทำอะไรก็ทำโดยไม่คำนึงถึงความรู้สึกของ คู่รักคู่ครองเนี่ยก็จะเกิดอุปสรรคปัญหาขึ้นได้นะครับอาจจะมีความขัดแย้งกันมีทัศนคติที่แตกต่างกันได้นะครับส่วนคนที่ โสดเนี่ยสถานการณ์เนี่ยถ้าเราเข้าไปสนใจใครเนี่ยตอนนี้เหมือนจะถูก ปิดกั้นหรืออะไรอย่างนี้ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่เหมือนกับว่าการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ของเราเนี่ยจะเจอสถานการณ์ที่ ยังไม่ง่าย จะมีคนคอยกลั่นกรองเราจะมีคนคอยที่ว่า คอยไม่ให้ความสัมพันธ์เราคืบหน้าไปอย่างที่ควรจะเป็นหรือถูกคุณพ่อคุณแม่นะครับผู้ใหญ่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยคอย ไม่อยากให้เราพัฒนาความสัมพันธ์กันเร็วเกินไปหรือว่าเขายังรู้สึกว่าระแวงสงสัยในตัวเรานะครับทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้ค่อนข้าง ก้าวหน้าไปได้ยากนะครับจนเราอาจจะรู้สึกท้อแล้วก็ถอยได้นะครับในช่วงเวลานี้นะ สำหรับความสัมพันธ์ อีกแบบนึงนะคำว่าอีกแบบนึงก็คือบางคนเนี่ยก็ มีคู่และแต่งงานอยู่ด้วยกันอะไรกันแล้วนะครับ มีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งกันในเรื่องของการทำงานนะครับหรือบทบาทภาระหน้าที่ต่างๆนะครับ เกิดสถานการณ์ที่เรียกว่าต่างฝ่ายต่างที่จะ แย่งกันเป็นผู้นำคืออยากจะทำอย่างนั้นอยากจะทำอย่างนี้แต่ว่าไม่ยอมกันนะต่างคนต่างแข็งใส่เข้าหากันนะครับก็จะเกิดการขัดแย้งกันได้ระวัง ความขัดแย้งแล้วก็การทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยทัศนคติที่ต่างคนก็ต่างจะเอาชนะต่างคนก็อยากจะเอาตัวเองเป็นใหญ่นะครับตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ อาจจะถึงขั้นที่ว่า หยุดคุยกันสักช่วงหนึ่งเลยนะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะครับขอให้ใจเย็นๆแล้วก็ค่อยปรับตัวนะครับพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลนะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ